สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาย้ายกระถางครับมาปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ต้นนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้นเศรษฐีรวยทรัพย์เนี่ยนะครับหลายๆร้านหลายๆคนนะมันก็เขาก็ตั้งกันหลายชื่อนะหลายๆคนเขาเรียกหลายชื่อเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์เศรษฐีมีทรัพย์เศรษฐีมั่งมีทรัพย์เศรษฐีมหาทรัพย์อะไรแบบนี้คือเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วแต่คนก็จะตั้งให้มันเป็นมงคลให้ตั้งชื่อให้มันน่าซื้อน่าเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปเลี้ยงแล้วคนก็หวังว่า เราจะมั่งมีทรัพย์เหมือนกับชื่อต้นไม้ที่เราปลูกที่เราเลี้ยงครับตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับดินผสมเอาไว้เสร็จแล้วกระถางพร้อมนะครับดินที่ใช้ก็เป็นดิน Around the World ที่ผมใช้ประจำก็คือ ดินถุง1ถุง1ส่วนนะครับแล้วก็ดินบ้าน <laughs> ใครไม่มีดินบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับ คือดินแถวบ้านผมมันก็ยังพอมีเยอะอยู่ก็ขุดมาได้นะครับผสมดินจริงๆคือเป็นดินแท้ๆเลยไง1ส่วนแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยหมักไม่กลับกองที่เราทำกันไว้นะครับปุ๋ยหมักของเรานะที่มันจะเป็นเศษใบไม้ กับมูลวัวนะครับอีกครึ่งส่วน ดิน1ดินถุง1แล้วก็ปุ๋ยหมักครึ่งส่วนนะครับ ผสมกันเรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกนะครับระหว่างที่ผมทำการปลูกนะผมก็จะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ต้นนี้กันนะว่ามันเป็นพืชตระกูลอะไรเป็นว่านหรือเป็นอะไรนะครับแล้วก็ที่มาที่ไปเป็นยังไงการดูแลรักษาการปลูกอะไรต่างๆนะครับไปทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ต้นนี้กันเลยครับ
OHMSHOWstudio.
สำหรับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับก็เป็นพืชในกลุ่มฟิโลนะ จะเป็นกลุ่มฟิโลเดนดรอนนะครับที่ได้รับความนิยมปลูกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่ารูปทรงแล้วก็ความสามารถในการที่เขาสามารถที่จะอยู่ในแดดร่มรำไรได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งนะที่เขามีอายุหลายปีอยู่นะครับต้นจะใหญ่ใบใหญ่ทีเดียวนะครับใบค่อนข้างตั้งตรงเป็นรูปไข่นะปลายแหลมถึงเรียวแหลมนะครับโคนจะเป็นรูปหัวใจ ขอบเรียบครับหยักเป็นคลื่นห่างๆนะครับใบหนาคล้ายแผ่นหนัง เรียบเกลี้ยงด้านบนเป็นมันนะครับแผ่นใบจะมีสีเขียวเข้มตลอดทั้งใบก้านใบอวบหนาออกดอกเป็นช่อบริเวณซอกใบนะครับ ดอกจะมีสีขาวนะ สำหรับ ความเป็นมานะครับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์เนี่ยนะครับจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้นะครับในบริเวณประเทศบราซิลนะครับจะมาจากโซนทางนั้น ส่วนการดูแลก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาชอบดินร่วนนะครับต้องการน้ำปริมาณปานกลางแสงแดดรำไรนะครับขยายต้นขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ตอนกิ่ง ปักชำยอดนะครับนิยมปลูกประดับอาคารแล้วก็เป็นไม้ที่ตัดใบขายนะครับ ส่วนความเชื่อในเรื่องของด้านความเป็นมงคลในการปลูกนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นไม้มงคลนามนะครับเขาเรียกว่าไม้มงคลนามที่เชื่อกันว่าบ้านใดมีการปลูกเศรษฐีรวยทรัพย์เอาไว้นะครับแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความร่ำรวยเงินทองการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับมีอำนาจวาสนามีบุญบารมีแล้วก็เป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับรายละเอียดของต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปกลับไปปลูก ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์กันต่อครับผม
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ไปทำความรู้จักกับเจ้าต้น เศรษฐีรวยทรัพย์กันแล้วนะ ผมก็เตรียมการปลูกเสร็จพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ดึงเอาออกก่อนนะครับ แหย่ที่ก้นตรงนี้นะเนี่ยรากเขาเยอะไง นี่เห็นไหมมีแต่รากแต่แทบจะไม่มีดินแล้วนะครับ แทบจะไม่มีดินแล้ว เขาถึงใบเริ่มเหลืองแบบนี้นะ ขุดเป็นหลุมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย เอาดินปิดหน้าเอาไว้นะครับ ดินเราใส่เผื่อไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรารดน้ำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะยุบลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ รดน้ำนะ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืม ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนกระถางหรือว่าตัดแต่งกิ่งใบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้อง บูสต์เขาหน่อย บูสต์เขาสักหน่อยนะ เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิม เครื่องดื่มชูกำลังนั่นเอง เพราะว่ามันมีพวกกลูโคส มีวิตามินอะไรพวกนี้นะ เราต้องบูสต์เขาหน่อยให้เขาสดชื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นการย้ายกระถางนะ เขาก็มีความเครียด เขาก็เกิดความเครียดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการไปสัมผัสไปจับรากอะไรอย่างนี้นะ เราก็ ผสมหน่อย แล้วก็ลดรากไปเลย ราดให้ชุ่มไปได้เลยนะครับ อันนี้น้ำ10 ลิตรนะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังก็1ฝาเองเท่านั้นนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับการย้ายกระถางแล้วก็พาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์กันนะครับ คิดว่าหลายๆคนคงพอเข้าใจไม่มากก็น้อยนะก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ยังมีอีกหลายต้นไม้อีกหลายชิ้นที่ว่าจะมาพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มมี ว่านสีทิศเริ่มออกดอกอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ